ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะที่ส่งกำลังใจมาให้แม่ขอบคุณมากๆ FC ทุกท่าน ส่งกำลังใจมาให้แม่ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube เสือพาไปนะครับ วันนี้ก็เป็นเช้าวันศุกร์นะฮะ 12 กรกฎาคม 2567 นะฮะมาอัปเดตอาการของคุณแม่หลังจาก ออกมาจากห้องผ่าตัดเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายนะครับผมนะ เมื่อคืนนี้นะครับก็ นอนหลับดีมากนะครับผม ตอนเช้าก็เลย ตื่นมาอย่างสดชื่นแจ่มใสนะฮะ ผลข้างเคียงนะครับที่มึนๆเบลอๆก็ค่อนข้างดีขึ้นแล้วนะครับผม ทำธุระส่วนตัวนะครับพี่เสือก็ เช็ดตัวนะครับ ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็นั่งดู YouTube นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวรอคุณหมอมาตรวจแล้วก็ทานข้าวเช้านะครับผม ระหว่างนี้ก็บ่นว่าปวด
เขาฉีดในพื้นไอ้แต่คนโบราณนะ
เข่าปวดแขนนะครับผม
อย่างนี้ไม่ได้หรอกแต่ทุกวันมันมีแต่โครกมันสูง
ก็นวดให้นะฮะ ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปให้นะครับ หลายท่านก็บอกว่าดูด่านให้ไม่กดข้ามด่านนะน้องเสือนะครับ เป็นกำลังใจที่ดีที่สุดนะครับคุณแม่ก็นั่งดูคลิป YouTube ของลูกนะครับ แล้วก็นั่งอ่านข้อความที่ทุกท่านได้ส่งมาให้ด้วยนะครับ คุณหมอยังไม่ได้ให้คำตอบนะฮะว่า
รู้เรื่อง
จะต้องอยู่อีกกี่วันนะครับผม
ไปข้างบนไปเฉพาะข้างบน
ก็รอดูอาการไปเรื่อยๆนะครับก็ยังคงมี
ไปข้างหลัง
ความเจ็บนะครับ แล้วก็บาดแผลตรงที่มีการ ผ่าตัดมะเร็งเต้านมออกนะครับก็แผลค่อนข้างใหญ่นะ FC นะครับ
ไม่ต้องเอา ข้างหน้าเมื่อกี้มันจะโดนแผลมันตึง
เมื่อคืนนี้พี่เสือก็ได้งีบไป2 ชั่วโมงนะฮะช่วงประมาณสัก ตีสองกว่าๆถึงตีสี่กว่าๆเนาะนะครับ เช้านี้ก็ไม่ค่อยเพลียเท่าไหร่นะเมื่อวานนี้ไม่ได้นอนเลยนะก็เพลียมากนะ
ทำข้างนอกอย่างนี้ เมื่อย
ต่อเนื่องไปถึงช่วงผ่าตัดนะฮะ วันนี้ก็ ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ
ยัง
เดี๋ยวเขามาเสิร์ฟข้าวป่ะ
ต้องรอกิน เออต้องรอกินข้าวต้ม
ได้เวลาอาหารเช้าแล้วนะครับผม ทางโรงพยาบาลก็นำมาเสิร์ฟให้ก็จะเป็น ข้าวต้มหมูนะฮะ คุณแม่นี่ก็ เจริญอาหารมากนะฮะ ทานได้หมดเกลี้ยงเลยนะ FC นะครับ ทานข้าวต้มเสร็จก็มีผลไม้นะครับผมที่พี่เสือได้ ซื้อไปจากห้างบิ๊กซีเมื่อตอนช่วงหัวค่ำเนาะก่อนที่จะ เข้าไปที่โรงพยาบาลนะฮะ มีส้มมีองุ่น
ถ้าไม่อร่อยก็กินไม่ได้
ทานได้
มันจะอร่อยแต่ ส้มโอแหละอร่อย
หลายชิ้นมากนะครับ แล้วก็ยังทานขนมปังอีกก้อนหนึ่ง <laughs> นะก็ขอขอบคุณที่ทุกท่านได้
เปรี้ยว
ส่งกำลังใจมานะครับ คุณแม่ก็ ดูคลิปดูข้อความนะครับ ด้วยความปลื้มอกปลื้มใจในความห่วงใยของ FC ทุกท่านนะครับผม แค่มีอับๆแต่ว่าไม่ได้เสีย
ทำอะไร จะกินของไปมันเรอออก ลมมันเยอะ ทำไมไม่เอากันนี่ไปด้วยเมื่อกี้
ลืม
พอดีครับ
หมกน้ำ
ฮะ
ที่ทำโรงพยาบาลอะไร
ให้ลง
นั่นนะทำโรงพยาบาลอะไรสถานที่
เด้งเหมือถามอีกก็ได้ตัว
ก็ได้เธอจะตอบมันถูกปะ
เวลาเท่าไหร่หนูก็ให้เข้า หนูเวลาเท่าไหร่ก็ให้เข้ามาคืน อ๋อ7:30
หืม
11:30เที่ยงนั่นแหละเออ
ครึ่ง ก็ส่งมาเป็นร้อยเป็นพัน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะที่ส่งกำลังใจมาให้แม่ขอบคุณมากๆ FC ทุกท่าน ส่งกำลังใจมาให้แม่ขอบคุณมากๆค่ะ
ตอนนี้ก็หมดเวลาเยี่ยมแล้วนะคุณผู้ชมนะรอบเยี่ยมต่อไป 11:30 ถึงบ่ายโมงนะครับ ตอนนี้หญิงเสือก็จะทานข้าวเช้านะครับ หลังจากนั้นก็จะกลับไปนอนที่โรงแรมนะฮะ วันนี้หน้าไม่ค่อยโทรมเพราะว่าเมื่อคืนได้นอนไป2 ชั่วโมงนะฮะช่วงประมาณสักตี 2ถึงตี 4นะครับ ตอนนี้ก็อิ่มเรียบร้อยนะฮะแล้วก็พี่เสือก็จะเดินนะครับ จาก โรงพยาบาลนะฮะไปที่ โรงแรมที่พักนะฮะก็ประมาณ1 กิโลเมตรนะคุณผู้ชม ขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับการชมคลิปแล้วก็ติดด่านให้เสือพาไปนะครับ